หยุดฟังคลิปนี้ก่อนนะคะ เพราะว่านี่คือดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ 18-24 กันยายน พ.ศ. 2566 นะคะ ของคนที่เกิดลัคนาราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายน ถึง 15 กรกฎาคมนั่นเองค่ะสัปดาห์นี้นะคะมีเกณฑ์ได้เดินทางนะ มีการปรับเปลี่ยนที่อยู่การงาน มีผลงานเป็นที่จับตาของผู้ใหญ่ ให้แสดงความสามารถให้เต็มที่นะคะ ช่วงกลางมีดวงย้ายงาน เปลี่ยนตำแหน่งแต่ไม่น่าเป็นห่วงค่ะ คุณจะรู้สึกดีขึ้น ช่วงนี้เพื่อนร่วมงานสามัคคีทำให้งานสำเร็จเร็ว ทำงานมีความสุขมากขึ้นนะคะ ไพ่ราชินีถ้วยขึ้นนะคะ การเงินต้องใจเย็นๆนะคะ เพราะสิ่งที่คิดไว้ช่วงนี้จะได้แน่นอน แต่ต้องรอคอย มีลาภจากผู้หญิงที่อายุมากกว่า เป็นหนี้ใครจะมีช่องทางปลดหนี้นะคะ ความรักอบอุ่นคนรักเป็นที่ปรึกษาและเป็นที่พักพิงที่ดีนะคะ ส่วนคนโสดนะคะกำลังจะมีอัศวินขี่ม้าขาว เข้ามาช่วยคุณลงจากคานแล้วนะคะ เตรียมตัวดีๆเลยค่ะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ทัก ID ด้านล่างมาได้เลยนะ และพิเศษค่ะสำหรับใครที่ทักเข้ามาในเดือนนี้ อาจารย์จะแจกวอลเปเปอร์เสริมดวง 199 บาทฟรีกันไปเลยนะคะ อย่าลืมทักกันเข้ามาเยอะๆนะ สวัสดีค่ะ